สวัสดีค่ะ ชื่อแอมนะคะ วันนี้แอมจะมาสอนวิธีการปั้นจากเครื่องแป้นหมุนสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกปั้นนะคะ จะเป็นทรงง่ายๆเลย จะเป็นทรงนี้ค่ะ ทรงแก้ว แบบนี้คือยังไม่ได้เผานะคะ แล้วก็แบบนี้คือเผาแล้ว เขาจะเรียกว่าดินเผาค่ะ วิธีการจะคล้ายๆกับเซรามิกนะคะ ก็คือการขึ้นรูปเหมือนกัน แต่ดินไม่เหมือนกัน สำหรับของแอมแล้วเนี่ย ก็คือจะเป็นดินเผา เน้นดินเผาเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์วันนี้ต้องสิ่งที่เราจะต้องเตรียม เดี๋ยวเราให้ดู มีน้ำนะคะ นี่น้ำใส่ถ้วยก็ได้นะคะ หรือกระป๋องก็ได้ แล้วเอาที่เราสะดวกเลย ก็ฟองน้ำ ลวดค่ะ ลวดตัดดิน เกียง อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะ แล้วก็อุปกรณ์ อันนี้ค่ะ เขาจะแถมมากับเครื่องแป้นหมุนไฟฟ้านะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้อันนี้ค่ะ ใช้แบบนี้นะคะ 1 อัน ที่เหลือเก็บค่ะ แล้วก็ดิน เป็นดินเหนียวนะคะ หาซื้อได้ที่โรงงานกระถางโรงโอ่งหรือจะเป็นดินสำหรับปั้นเซรามิกใน Shopee ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าหาซื้อไม่ได้ก็สามารถทักมาได้ที่เพจ Cozy Pottery Studio นะ เพราะว่าเป็นโรงงานของคุณพ่อคุณแม่ของแอมเอง ซึ่งดินนะคะจะแบ่งขายให้ 10 กิโลอยู่ที่100 บาท 10 โล 100 บาท ประมาณนี้นะคะ แล้วก็รับฝากเผาด้วยนะ ราคาฝากเผาก็ตกอยู่ที่ชิ้นละ 10 บาท ประมาณนี้เนาะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ที่เพจ Cozy Pottery Studio นะคะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคือแป้นหมุนไฟฟ้านั่นเอง ดูกันเลยค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะหน้าตาของแป้นหมุนของเรา แป้นหมุนอันนี้นะคะ หาซื้อได้ใน Shopee ราคาอยู่ที่ 4,000 กว่าบาท เกือบ 5,000 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั้นกันเลยนะคะ คลิปนี้จะตัดต่อน้อยที่สุด สามารถเปิดดูแล้วก็ปั้นไปด้วยได้นะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นฝึกนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนนี้จะเป็นของเด็กค่ะ อายุประมาณ 6 ขวบขึ้นไปให้ใช้ขนาดเล็กพอนะคะ เพราะแรงบีบของน้อง ยังไม่มากพอ ไซส์นี้จะกำลังดีค่ะ ส่วนของผู้ใหญ่ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใหญ่กว่านี้อาจจะเป็นสำหรับผู้ชายก็ได้ เพราะว่าแรงบีบของผู้ชายจะมากกว่าของผู้หญิงเนาะ เราก็เอาไซส์มาตรฐานก่อนก็ประมาณนี้ ก่อนอื่นเราต้องดูจุดกึ่งกลางของแป้นหมุนก่อนนะคะ แป้นหมุนของเราจุดกึ่งกลางจะอยู่ตรงนี้ เราจะดูได้ยังไง เพราะเราดูได้ตรงที่เส้นของแป้นหมุนเลยค่ะ เขาจะมีบอก คนที่ ปั้นบ่อยแล้วก็อาจจะใช้วิธีโป๊ะดินลงไปแบบนี้ เพื่อที่ให้เนื้อดินกับแป้นติดกัน แต่สำหรับคนที่เริ่มต้นยังไม่มีความแม่นมากพอนะ ก็จะแนะนำเป็นวิธีนี้ค่ะ เอาดินวางตรงกลาง แล้วก็ตบทุบทุบลงไป แล้วก็เอามือบีบให้มันแน่นค่ะ ถ้าขั้นตอนนี้เราไม่กดดินให้มันติดแป้นหมุน เวลาเราเปิดแป้นหมุนเนี่ย ดินมันอาจจะหลุดได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดแรงให้มัน กดให้มันอยู่จุดกึ่งกลางของแป้นนะคะ ค่อยๆกดลงไปเลยค่ะ กดกดตีตีแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าตีแรงมากเกินไปเดี๋ยวดินเบี้ยวนะ มันจะไม่อยู่จุดกึ่งกลาง แล้วก็จะได้ดินประมาณนี้ละ ปิดท้ายหน่อย แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เปิดเครื่องที่รอบหมุน 60 ครั้งต่อ 1 นาทีเนาะ ก็คือเบาที่สุด แล้วก็แป้นหมุนของเราจะหมุนไปทางขวาหรือทางซ้าย แล้วแต่เราจะถนัดทางไหน ส่วนแอมถนัดทางขวานะ แต่แอมจะตั้งแป้นหมุนเนี่ยหมุนไปทางซ้าย เวลาเราขูดอย่างเงี้ยมันจะได้ง่าย หมุนไปทางซ้ายทางนี้ เราก็เปิดเครื่องเลยค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ มือของเราต้องจุ่มน้ำให้เปียก จุ่ม มือเลอะดินไป นี่นะ จุ่มมือให้เปียกเลยนะคะ ปกติต้องเอาน้ำวางไว้ตรงนี้เนอะ แต่ที่แอมเอาออกไปไว้ตรงนู้นเพราะว่าเดี๋ยวมันบังกล้องมองไม่ชัด เราก็ใส่น้ำลงไปนี้นิดนึง เริ่มต้นที่เอาข้อศอกของเราไว้ชิดลำตัวนะ ข้อมือมือของเราต้องเกร็งไว้ แล้วก็ใช้ขาเนี่ยค่ะ บีบข้อศอก บีบข้อศอกให้มือของเราเกร็ง นี่นะ เราใช้ฝ่ามือสองข้างกดลงไป กดลงไปเลย ค่อยๆกดลงไป ให้เนื้อดินมันติดกับแป้นค่ะ แล้วก็ดันเข้าหากัน มือของเราจะไม่ไปตามดินเนาะ มือของเราต้องเกร็งไว้ แล้วก็บีบดิน บีบอย่างนี้นะ บีบเข้าหากัน ถ้ามันฝืดเราก็เติมน้ำได้นิดนึงค่ะ แต่อย่าเติมเยอะนะ ขั้นตอนต่อไปเราจะโอบแบบนี้เนาะ โอบ แล้วก็ดึงดินขึ้นค่ะ พยายามดึงดินขึ้นให้มันอยู่ตรงกลาง เราจะตั้งจุด center แล้ว จุดกึ่งกลาง ค่อยๆดึงขึ้นค่ะ ประมาณนี้เนาะ ต่อมา พอมันอยู่จุดอย่างกึ่งกลางแล้วนะคะ เราจะค่อยๆดันดินลง โดยใช้มือซ้าย แล้วก็มือขวาประคองไว้ ใช้มือซ้ายฝ่ามือตรงนี้ค่อยๆกดลง แล้วมือนิ้ว3นิ้วนี้4นิ้วนี้ไม่รู้จะไว้ไหนก็ประคองไว้นะคะ ค่อยๆกด อันนี้ดัน อันนี้จับไว้นะคะ ไม่ให้เนื้อดินมันปูด ค่อยๆกดลงแบบนี้ มือนี้ประคองไว้เฉยๆ ไม่ต้องบีบนะ ก็ค่อยๆกดลงค่ะ ใช้ฝั่งนี้กดแล้วก็ตรงนี้ก็ประคองไว้ ขั้นตอนต่อไป เราจะทำให้ตรงนี้มันตรง แล้วก็ใช้ฝ่ามือตรงนี้ค่ะ บีบ บีบเข้าหากัน บีบเข้าหากัน ใช้มือนิ้วตรงนี้ของเราลูดเลยค่ะ ค่อยๆกดให้มันเรียบตรง ตรงไหนที่ยังไม่ค่อยตรงเราก็ใช้นิ้วกด ตรงนี้เราต้องใช้ความสัมผัสเนาะ ต้องใช้ความสัมผัสว่ามันตรงหรือยังประมาณนี้ เราใช้นิ้วชี้วัดได้ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนนี้เป็นเทคนิคของแอม คือทำให้ดินมันอยู่จุดกึ่งกลาง มันเกินตรงเส้นมานะคะ เราต้องดูว่ามันเกินเส้นจุดกึ่งกลางตรงนี้หรือเปล่า ถ้ามันเกินเราก็ใช้นิ้วรูดได้เลย เทคนิคนี้หลายๆคนอาจจะใช้กัน แต่ส่วนมากก็แล้วแต่ความถนัดของเรา อันนี้จะเป็นเทคนิคของแอม ซึ่งมันง่ายและรวดเร็วมาก <laughs> ขั้นตอนต่อไป มันยังไม่ค่อยตรงเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอามือนี้กดเข้า ตรงนี้กดเข้า แล้วตรงนี้ก็กดลง ทำพร้อมกัน 3 อันนะ 3 แบบ ทำพร้อมกัน อันนี้กดเข้า อันนี้กดเข้า แล้วก็อันนี้กดลง จัดทรง นิ้วชี้วัดนิดนึงค่ะ โอเค อยู่จุดกึ่งกลางแล้ว ใช้ฟองน้ำเช็ดก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็น ขั้นตอนนี้ไม่ต้องเช็ดนะคะ แต่ที่แอมเช็ดเพราะว่าจะได้มองเห็นนะ ว่ามันเป็นยังไง แบบนี้นะคะ มันจะอยู่จุดกึ่งกลางแล้ว ถ้าดินของเราไม่ได้อยู่จุดกึ่งกลางของแป้น เวลาเรากดรูลงไป มันจะทำให้กระถางของเรามีความหนาไม่เท่ากัน แล้วก็อาจจะแบบพังได้ ต่อไปนะคะ เราจะเจาะรูนะ ขั้นตอนนี้เราจะเจาะรู ให้ใช้ทำมืออย่างนี้เนาะ ทำมือแบบนี้เลยค่ะ 3 นิ้ว นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย 2 มือซ้ายขวาประคองไว้ ใช้นิ้วโป้งกด ใช้นิ้วโป้งกดตรงกลางเลย ถ้ามันมีเนื้อดินติดลงมา เราต้องรีบเอาออกนะคะ เรารีบเอาออก มันฝืดนิดนึงก็เติมน้ำไปค่ะ อย่าให้มันฝืดมาก ถ้ารู้สึกว่ามันฝืด เราต้องเติมน้ำ หมั่นเติมน้ำค่ะ ค่อยๆเอาดินออกเนอะ ขั้นตอนนี้เราต้องใจเย็นๆ การปั้นเครื่องปั้นดินเผามันต้องมีสมาธินะคะ มือเราต้องนิ่งด้วย ค่อยๆกดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกดให้สุดถึงแป้นนะ เราก็กะเอา นี่นะคะ วิธีการวัดคือ จุ่มลงไปเลย ความหนาของก้นกระถางเราจะอยู่ที่ประมาณนี้เนาะ ปิดรูนะคะที่เราเจาะเมื่อกี้นี้ ปิดรู ขั้นตอนต่อไปเราจะรีดด้านข้างขึ้นมา เอา 3 นิ้ว นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยไว้ด้านใน เอานิ้วชี้ไว้ข้างนอก ค่อมแบบนี้ ค่อมแบบนี้ เราจะใช้นิ้วโป้บีบดินอย่างนี้ขึ้นนะคะ จะใช้อย่างนี้บีบขึ้น นิ้วชี้ไม่รู้ไว้ไหนก็เอาไว้อย่างนี้ค่ะ ช่วยประคองให้ผิวตรงนี้เรียบ แล้วเราก็ใช้นิ้วกลางข้างขวาประคองนิ้วโป้ ใช้นิ้วกลางประคองนิ้วโป้นะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ช่วยนิ้วโป้กด เราจะบีบขึ้นแล้วนะ ค่อยๆบีบขึ้นนะ อย่าใจร้อน ค่อยๆบีบขึ้นค่ะ มือของเราต้องตรงด้วยนะ มือของเราต้องตั้งตรง ล็อกความหนาไว้นะ การบีบของเราน้ำหนักมือต้องเท่ากัน แบบนี้ค่ะ สมมติเราบีบอยู่ที่ประมาณนี้ ความหนาจะอยู่ที่ประมาณนี้ เราต้องล็อกความหนาของนิ้วมือเรา เท่านี้ ถ้าเราเท่านี้เสร็จแล้วเราก็มาเล็ก แล้วเราก็มาใหญ่ ความหนาของกระถางเราก็จะไม่เท่ากัน มันก็จะพังได้ นะเราต้องล็อกความหนาเอาไว้ ล็อกนิ้วของเราไว้นะ เราดึงไปแล้วรอบนึง มันยังหนาอยู่ เราก็ดึงใหม่อีกรอบนึงค่ะ ค่อยๆดึง ค่อยๆดึงอีกรอบนึง สองรอบแล้ว แต่มันยังรู้สึกว่าหนาอยู่ เราก็ดึงอีกรอบหนึ่ง ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับตรงนี้เบาๆนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กดลงไป ทำขอบข้างบนให้เรียบค่ะ นี่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไป ถ้าเรามีเกียง ถ้าเรามีอันนี้นะคะ เราก็ใช้อันนี้ แต่ถ้าเราไม่มีอันนี้ เครื่องมืออันนี้ เราสามารถใช้นิ้วอย่างนี้ได้เลย ใช้นิ้วชี้วัดให้มันตรง นะ แต่ถ้าเรามีเครื่องมือ จุ่มเครื่องมือให้เปียกน้ำนิดหน่อย แล้วก็วัดเลยค่ะ ใช้นิ้วกลางดันออกมาให้มันตรงนะ ให้มันโดนเกียงเลย ใช้นิ้วกลางดันข้างในออกมาค่ะ แล้วก็ค่อยๆลูดขึ้น ข้อมือของเราฝั่งนี้ที่เราถือเกียงอันนี้อยู่นะ มันต้องล็อกไว้ด้วยนะ เราไม่ไปตามดินเหมือนเมื่อกี้นี้นะลูก เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อมาเราก็เอาฟองน้ำจุ่มน้ำ แล้วก็บีบ แล้วก็เช็ดแป้นทำความสะอาดค่ะ แล้วก็เก็บรอยให้มันเรียบเนียน ต่อมาใช้อุปกรณ์ของเรา เป็นตัวสามเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้นะ อันนี้เราจะเก็บก้นของมัน ยกก้นให้มันสูง เราทำให้เป็นแนวนอนแบบนี้ก่อนนะคะ นอนแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆกดเข้าไปเล็กน้อยแบบค่อยๆเลย ค่อยๆขยับเข้าไปนิดนิดทีละนิดทีละนิดเนาะ ด้วยแรงหมุนของดินเนี่ยมันเร็ว มือของเราอาจจะพลาดได้ เราต้องใช้มือซ้ายประคองมือขวาไว้ แล้วก็ค่อยๆกด แล้วก็ค่อยๆขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่เนาะ ค่อยๆเอาขึ้นนะ นอนแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเอาขึ้นแบบนี้ ค่อยๆตั้งขึ้น ลองดูใหม่อีกที ทำจนกว่าก้นมันจะเรียบนะ ต้องขูดดินออกให้สะอาดนะ โอเคแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเก็บรอยคมตรงก้นมันนิดนึงค่ะ นี่ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ปิดเครื่องได้เลยค่ะ แต่ถ้าเราฝึกจนเราเก่งแล้ว เราก็สามารถใช้ลวดตัดตอนที่เครื่องยังไม่ปิดก็ได้ เราก็ทำลวดให้เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็หมุนให้มันถนัดมือเนาะ ให้มันตึงนะคะ นี่เลย ทำแบบนี้นะ แล้วก็ลูดเข้าหาตัว <laughs> แล้วกระถางของเรา ทรงแก้ว เสร็จแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นทรงเบสิกเลยสำหรับผู้ที่เริ่มฝึก ทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะเก่งเองค่ะ แล้วก็ถ้าตั้งใจฝึกจริงๆ ประมาณ 1 เดือนก็สามารถปั้นเป็นแล้ว ประสบการณ์มันจะสอนให้เราได้เรียนรู้เองนะคะ การปั้นดินเผามันดีมากๆนะ มันสามารถฝึกสมาธิของเราได้ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือของเราได้ด้วย ซึ่งมันดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วค่ะ <laughs> อยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะคะ แอมก็เคยเริ่มต้นมาก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมาก ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่รับชมจนถึงจบคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Happy Little Art ด้วยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย